สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาโหลดเสียงเกาหลีใน LoL กันนะครับ ด้วยโปรแกรม แอล วี โอ ซี ซึ่งบางคนบอกว่าโปรแกรมนี้มันไม่โหลดเสียงเกาหลีให้ครับ ไม่รู้เป็นเพราะอะไร วันนี้เราจะมาสาธิตให้พวกคุณได้ดูเลยนะครับว่าเสียงเกาหลีนั้นใช้ได้จริง ขั้นตอนแรกเราก็เข้ามาใน แอล วี โอ ซี ก่อนนะครับ ด้วยตามลิงก์นี้ หรือลิงก์ใต้วิดีโอนะครับ ต่อไปเราก็โหลดโปรแกรมนี้มาครับ พอเราโหลดเสร็จปุ๊บ ได้ไฟล์นี้มา ทำการกด extract file ลงใส่ไหนก็ได้นะครับ อพอเราได้โปรแกรมนี้มาเสร็จปุ๊บ กดเข้าไฟล์นี้เลยครับ แล้วก็กดเข้า แอล วี โอ ซี สำหรับคนที่เข้าโปรแกรมนี้มันอาจจะช้าหน่อยนะ กด I agree ครับ แล้วก็กด browser หาโปรแกรม หาเกมที่เราจะลงเสียงเกาหลีไว้เลยครับ เป็นเกม LoL กดที่แอป ไปที่ Garena LoLth Game Data App แล้วก็ LoLth ก็คืออยู่ในหน้านี้เลยฮะ พอถึงไฟล์นี้เสร็จปุ๊บให้กด close แล้วก็เปลี่ยน local ของเรานะครับ ของเราใช้ Garena ครับ เพราะว่าเราอยู่ในค่ายนี้ แล้วก็กด change เพื่อทำการโหลดเสียงนั้นๆนะพอโหลดเสร็จปุ๊บ ให้เรามาที่ตัวเกมกันเลยนะครับ ไปที่ My Computer แล้วก็ของใครได C หรือได D ที่ลง LoL ไว้ครับ ของผมลงได D ไปที่ LoLth Game Data แล้วก็ App LoLth Air แล้วก็ Asset ต่อไปก็สาวครับ พอมาถึงหน้านี้ ให้เรากดที่ อี เอ็น ยู เอส ก่อนนะครับ เพราะเสียงตอนเลือกตัวมันจะอยู่ในของเซิร์ฟนอกฮะ ให้กดที่แชมเปี้ยน และลองฟังเสียงกันดูนะครับ
슈리마여, 너의 황제가 돌아왔다.
เสียงใช้ได้นะครับ เสียงเกาหลีหมดเลยนะครับ พอฟังเสียงทดลองเสียงเสร็จปุ๊บ ให้เรากด Copy ไฟล์ของแชมเปี้ยนนะครับ ต่อจากนั้นไปที่ไฟล์ th th นะครับ แล้วก็วางไว้เลยครับ พอเราได้เสียงตอนเลือกตัวเสร็จสำเร็จแล้วครับ ให้เราไปที่หน้าเหมือนเดิมครับ LoLth ต่อจากนั้นไปที่เกม Data แล้วก็ Sound ดับเบิลยู เอส แล้วก็อยู่ในไฟล์นี้ ซึ่งเป็นไฟล์เสียงครับ เข้าไปที่ อี เอ็น ยู เอส มันจะมีสี่ไฟล์นะครับ สี่ไฟล์เป็นเสียงเกาหลีหมดเลยนะครับ ให้เราทำการกด Copy ให้หมด ไปที่ไฟล์ th ต่อ แล้วก็กดวาง ช่วงนี้ไม่ค่อยสบาย เสียงมันเป็นอย่างนี้เลย อ่า พอ Copy เสร็จเรียบร้อยให้เราเทสกันในเกมได้เลยครับ
슈리마여, 너의 황제가 돌아왔다.
เสียงนี้เป็นเสียงตอนเลือกตัว เรามาดูกันในเกมกันนะครับ พอมาถึงในเกมกันแล้วครับ ให้เราฟังเสียงกันหน่อยนะครับ ว่ามันได้หรือไม่ได้
슈리마 제국의 빛이 땅 끝까지 이를 것이다. 슈리마의 태양.
อ่าครับ เสียงเกาหลีที่เราลงก็ใช้ได้จริงๆนะครับ ข้อควรระวังนิดนึงสำหรับคนที่อยากจะลงนะครับ ให้เรา backup เสียงไว้ก่อนนะครับ สำหรับคนที่ไม่ได้หรือยังไงให้มาโพสต์ที่ใต้คอมเมนต์นะครับ